เสียงเพลงบรรเลงเบาๆ คลอเคล้าไปกับภาพทิวทัศน์ยามค่ำคืนของเมืองกรุงเทพ ที่ระยิบระยับด้วยแสงไฟ รถราวิ่งขวักไขว่ราวกับสายเลือดที่หล่อเลี้ยงเมืองใหญ่แห่งนี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวที่ไม่ค่อยมีใครรู้ เรื่องราวของนาฬิกาเที่ยงคืน นาฬิกาโบราณที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในห้องลับของพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในเมืองไทย เรื่องราวนี้ไม่ได้มีแค่ความลึกลับน่าตื่นเต้นเท่านั้น แต่ยังแฝงไปด้วยปริศนาทางประวัติศาสตร์ และบทเรียนที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของเราไปตลอดกาล เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อสิบปีก่อน ตอนที่ผมยังเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ผมเป็นคนชอบสำรวจ ชอบค้นคว้าอะไรใหม่ๆ และมักจะใช้เวลาว่างเดินด้อมด้อมมองมองไปทั่วพิพิธภัณฑ์ แม้แต่ในส่วนที่ปิดไม่ให้คนทั่วไปเข้าชม วันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังเดินสำรวจห้องเก็บของเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ ผมบังเอิญไปสะดุดกับแผนผังเก่าๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้กองหนังสือเล่มหนา แผนผังนั้นดูเก่าแก่มาก กระดาษเหลืองกรอบและหมึกก็เลือนลาง แต่ผมสังเกตเห็นสัญลักษณ์แปลกๆ ที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ในบริเวณห้องโถงใหญ่ของพิพิธภัณฑ์ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมจึงตัดสินใจตามรอยแผนผังนั้นไป ตอนแรกผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่แผนที่ซ่อนสมบัติเล็กๆ น้อยๆ แต่เมื่อผมเดินไปถึงจุดที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ ผมก็พบว่ามันเป็นผนังที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ ผมลองเคาะผนังดู ปรากฏว่ามีเสียงก้องก้องดังออกมาจากข้างใน ผมจึงเริ่มสำรวจอย่างละเอียด และพบว่ามีอิฐก้อนหนึ่งที่สามารถขยับได้ เมื่อกดอิฐก้อนนั้นเข้าไป ผนังก็เลื่อนออก เผยให้เห็นทางเดินลับแคบๆที่มืดมิด หัวใจผมเต้นระรัว ผมรู้ว่าผมกำลังจะค้นพบบางสิ่งที่พิเศษ ผมตัดสินใจเดินเข้าไปในทางเดินลับนั้นอย่างระมัดระวัง ทางเดินค่อยๆนำผมลงไปยังชั้นใต้ดินของพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นส่วนที่เก่าแก่ที่สุดและถูกปิดตายมานานหลายปี เมื่อเดินมาถึงสุดทางเดิน ผมก็พบกับห้องลับขนาดเล็ก ภายในห้องมีโต๊ะไม้เก่าๆตัวหนึ่ง บนโต๊ะมีผ้าคลุมสีดำสนิทวางอยู่ ผมค่อยๆดึงผ้าคลุมนั้นออก และสิ่งที่ปรากฏอยู่ใต้ผ้าคลุมทำให้ผมแทบหยุดหายใจ มันคือนาฬิกาเรือนใหญ่ นาฬิกาโบราณที่สวยงามและน่าพิศวง ตัวเรือนทำจากไม้แกะสลักอย่างประณีต หน้าปัดเป็นสีทองอร่าม เข็มนาฬิกาเป็นรูปทรงแปลกตา และมีอักษรโบราณสลักอยู่รอบๆขอบหน้าปัด แต่สิ่งที่ทำให้ผมตกตะลึงมากที่สุดก็คือ นาฬิกาเรือนนี้เดินเฉพาะเที่ยงคืนเท่านั้น ผมเฝ้ารอคอยจนกระทั่งถึงเที่ยงคืน และในวินาทีที่เข็มสั้นและเข็มยาวชี้ตรงไปยังเลข สิบสอง นาฬิกาก็เริ่มทำงาน เสียงเฟืองจากกลไกดังขึ้นเบาๆ และเข็มนาฬิกาก็เริ่มเคลื่อนที่ ทันใดนั้นเอง แสงสีทองก็ส่องสว่างออกมาจากนาฬิกา แสงนั้นเจิดจ้ามาก จนผมต้องยกมือขึ้นบังตา เมื่อแสงจางลง ผมก็พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในห้องลับเดิมอีกต่อไป ผมยืนอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ที่สวยงาม ราวกับในแดนสวรรค์ ผมเดินสำรวจสวนนั้นด้วยความตื่นตาตื่นใจ ดอกไม้หลากสีสัน ส่งกลิ่นหอมอบอวล ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา และมีน้ำตกเล็กๆ ไหลรินลงสู่สระน้ำใส ในขณะที่ผมกำลังดื่มด่ำกับความงามของสวนแห่งนี้ ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาตามสายลม เสียงนั้นพูดว่า จงมองดูอดีตและเรียนรู้จากมัน ผมเริ่มมองไปรอบๆ และสังเกตเห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาในอากาศ ภาพเหล่านั้นไม่ได้เป็นแค่ภาพ แต่เหมือนกับว่าผมได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ ผมได้เห็นภาพของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองบ้านเมืองด้วยความยุติธรรม ได้เห็นภาพของนักรบผู้กล้าหาญที่เสียสละชีวิตเพื่อชาติ ได้เห็นภาพของชาวบ้านที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ แต่ผมก็ยังได้เห็นภาพของความขัดแย้ง ความรุนแรง และความสูญเสีย ภาพเหล่านั้นทำให้ผมรู้สึกเศร้าใจและหดหู่ ผมใช้เวลาอยู่ในสวนแห่งนั้นนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ในที่สุดแสงสีทองก็กลับมาอีกครั้ง และผมก็กลับมาในห้องลับเดิม นาฬิกาเที่ยงคืนหยุดเดิน และห้องก็กลับคืนสู่ความมืดมิด หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมก็ใช้เวลาศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับนาฬิกาเที่ยงคืนอย่างละเอียด ผมพบว่านาฬิกาเรือนนี้ถูกสร้างขึ้นโดยนักประดิษฐ์ชาวไทยในสมัยอยุธยา เขาเป็นคนที่ใฝ่ฝันอยากจะสร้างเครื่องมือที่สามารถย้อนเวลาได้ เพื่อให้ผู้คนได้เรียนรู้จากอดีต และสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม แต่เขาก็รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงอดีตเป็นสิ่งที่อันตราย เขาจึงสร้างนาฬิกาให้สามารถมองเห็นอดีตได้เท่านั้น ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เรื่องราวของนาฬิกาเที่ยงคืน สอนให้ผมรู้ว่า เวลาเป็นสิ่งที่ล้ำค่า เราควรใช้เวลาทุกวินาทีให้คุ้มค่า ทำในสิ่งที่ถูกต้องและสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น และนี่คือเรื่องราวของนาฬิกาเที่ยงคืน นาฬิกาโบราณที่ไม่ได้มีแค่ความลึกลับน่าตื่นเต้น แต่ยังแฝงไปด้วยปริศนาทางประวัติศาสตร์ และบทเรียนที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของเราไปตลอดกาล แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ที่ทำให้คุณมองเห็นอดีต และเรียนรู้จากมันบ้างไหมครับ ลองแบ่งปันเรื่องราวของคุณให้ผมฟังบ้างนะครับ